สวัสดีค่ะ แพทย์หญิง Sirin Jiwakanon เป็นอายุรแพทย์โรคไต โรงพยาบาลศูนย์หาดใหญ่ค่ะ
เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นโรคไตและโรคนี้สามารถรักษาให้หายได้ไหม
จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นโรคไตเรื้อรังนะคะ อาการแสดงของคนไข้ในโรคไตเรื้อรังเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ว่ามีอาการความดันโลหิตสูง มีปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ปัสสาวะเป็นเลือดนะคะ หรือบางคนปัสสาวะไม่ออก อาการบวมนะคะ มีอาการซีดเพลียเหนื่อยง่าย อาการพวกนี้มักจะเป็นในระยะท้ายของคนไข้โรคไตนะคะ ถ้าเป็นระยะต้นๆจะไม่มีอาการแสดงเหล่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าจะเป็นโรคไตก็ต้องมีการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะ หายไหมขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ปัจจุบันอันดับหนึ่งก็จะเป็นเบาหวาน อันดับ2ก็ความดันโลหิตสูง ซึ่งมาคู่กันนะคะสาเหตุอื่นๆก็อย่างเช่น เป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะคะ เป็นจากการใช้ยานะคะ โดยเฉพาะยาแก้ปวดข้อนะคะ ปวดเข่านะคะ
ทำไมผู้ป่วยโรคไตถึงต้องมีการควบคุมอาหารคะ
เพราะว่าหน้าที่ของไตนะคะก็คือทำหน้าที่ในการควบคุมเกลือแร่สมดุลของน้ำกรดด่างในร่างกายนะคะ ควบคุมความดันโลหิตสูง รวมถึงสร้างฮอร์โมนต่างๆนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไตทำงานแย่ลง การควบคุมตรงนี้ การปรับสมดุลตรงนี้ก็จะน้อยลงไปด้วย ดังนั้นถ้าสมมติว่าเรารับประทานอาหารที่ทำให้เกิดเกลือแร่พวกนี้ผิดปกตินะคะ สมมติเรากินเกลือเยอะเกินไปนะคะ ก็จะทำให้มีภาวะของเกลือคั่งน้ำคั่งในร่างกาย คนไข้ก็จะมีอาการของบวมน้ำนะคะ น้ำท่วมปอดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีโพแทสเซียมในเลือดสูงนะคะ กินพวกผักใบเขียวผลไม้เยอะก็จะทำให้ระดับของโพแทสเซียมในเลือดสูง ส่งผลให้เกิดภาวะที่เรียกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วทำให้คนไข้เสียชีวิตได้นะคะ
ฟอสเฟตคืออะไร ทำไมเราต้องควบคุมมันด้วยครับ
ค่ะ ฟอสเฟตจริงๆมาจากฟอสฟอรัสนะคะ เป็นเกลือแร่ชนิดหนึ่งนะคะ มีความจำเป็นของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะในสัตว์หรือว่าในพืชนะคะ หน้าที่หลักก็จะอยู่ในกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกายนะคะสำหรับในคนเรานะคะ ก็จะทำงานร่วมกับแคลเซียมในแง่ของการเสริมสร้างกระดูก แล้วก็การเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ ในผู้ป่วยโรคไตเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีภาวะของแคลเซียมต่ำลงนะคะ แล้วก็จะไปกระตุ้นให้เกิดฮอร์โมนที่เรียกว่าพาราไทรอยด์ฮอร์โมนที่สูงขึ้น ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ก็จะทำให้มีการดูดซึมของ แคลเซียมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ร่วมกับฟอสฟอรัสก็จะมีการขับฟอสฟอรัสที่มากขึ้น แต่ด้วยว่าไตแย่ลงขับฟอสเฟตไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้ฟอสเฟตที่สูงขึ้น ไปรวมจับกับแคลเซียมที่สูงขึ้น ทำให้เกิดการสะสมเกิดเป็นหินปูน ไปเกาะตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย เกาะบริเวณของเส้นเลือดนะคะทำให้คนไข้เกิดภาวะของหลอดเลือดตีบแข็งที่เรากลัวที่สุดก็จะเป็นที่หลอดเลือดหัวใจนะคะทำให้คนไข้เกิดภาวะของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ป่วยโรคไตเสียชีวิตจากภาวะของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะคะ
การควบคุมฟอสเฟตเราสามารถทำได้อย่างไรบ้างครับ
การควบคุมฟอสเฟตในร่างกายในผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังนะคะ มีได้ 3 วิธีเนาะวิธีแรกก็คือการบำบัดทดแทนไต ไม่ว่าจะเป็นฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หรือว่าล้างไตทางหน้าท้องนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือการควบคุมอาหารค่ะ แล้วอันดับที่ 3 ก็คือใช้ยาจับกับฟอสเฟตนะคะ ส่วนมากในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะท้ายๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้ยาช่วยเพื่อลดระดับของฟอสฟอรัสในเลือดนะยาแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่เป็นแคลเซียม base ก็คือมีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบในการจับกับฟอสฟอรัส กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็น non calcium base ซึ่งหลักการของยาทั้ง 2 กลุ่มนี้คือให้รับประทานพร้อมกับอาหาร เพราะเราต้องการจับกับฟอสฟอรัสที่อยู่ในอาหารนะการจะเลือกใช้ยากลุ่มไหนต้องขึ้นอยู่กับไปคุยกับคุณหมอโรคไตนะคะว่าเราเหมาะกับยาตัวไหน ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ
คุณหมออยากฝากอะไรถึงคนที่ยังไม่มีภาวะโรคไตบ้างคะ
ใครที่ยังไม่ได้เป็นโรคไตนะคะ หรือยังไม่ได้พบว่าตัวเองมีภาวะความเสื่อมของโรคไตนะคะ ตอนนี้เราพอรู้คร่าวๆแล้วว่าสาเหตุของโรคไตเรื้อรังเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นควบคุมอาหารก่อนนะคะ ลดความเค็มเนาะอย่าให้เป็นเบาหวานนะคะ หรือถ้าใครเป็นเบาหวานก็ต้องคุมรักษาระดับของน้ำตาลในเลือด รักษาภาวะเบาหวานให้ดี รักษาความดันโลหิตสูงให้ดีนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ยาต้ม ยาหม้อ ยาสมุนไพรนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่ครบ 5 หมู่นะคะ ดื่มน้ำให้เยอะๆ ออกกำลังกายนะคะ
ส่วนคนไข้ที่มีภาวะไตเสื่อมเรื้อรังแล้ว คุณหมออยากฝากอะไรถึงคนไข้กลุ่มนี้บ้างคะ
ถ้าสมมติว่าเรามีภาวะไตวายเรื้อรังแล้วนะคะ หรือไตเสื่อมเรื้อรังแล้วนะคะ อยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ อยากให้เชื่อฟังแพทย์นิดนึงนะคะ แล้วก็ควบคุมอาหาร ลดความเค็มลงนะคะ ส่วนสำหรับผู้ป่วยที่ฟอกเลือดแล้วนะคะ ไปฟอกเลือดตามที่คุณหมอแนะนำสม่ำเสมอนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ลดความเค็มลง คุมอาหารตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ